ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย ซึโยอิ
ทหารไทยล็อกเป้าถล่มอุโมงค์ลับเขมรหลังหลุดคลิปเห็นหมดภายในเชื่อมโยงไปไหนก่อนถูกลบทันที เป็นเรื่องแล้วค่ะหลังจากกลุ่มข่าวเขมรปล่อยคลิปอุโมงค์ลับทั้งภายในและทางเข้าออกจนทำให้ถูกล็อกเป้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อย่างที่หลายท่านน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะหลังจากที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายๆคนค่ะมักจะเล่าต่อๆกันเหมือนนิทานนะคะให้เหล่าทหารรุ่นหลังๆฟังว่าบริเวณเนิน 350 ทหารเขมรได้ขุดอุโมงค์เชื่อมต่อกับปราสาทตาควายซึ่งอุโมงค์นี้ก็เป็นคำสั่งของฮุนเซนค่ะอดีตผู้นำกัมพูชาอีกทั้งยังมีการเปิดเผยค่ะว่าอุโมงค์นี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่อทำสงครามใต้ดินกับไทยเอาไว้ลอบกัดค่ะแล้วก็เติมกำลังเวลาเข้ายึดปราสาทตาควายซึ่งก็น่าสังเกตนะคะว่าเนิน 350 นี้จึงกลายเป็นฐานสำคัญที่ทหารกัมพูชาจะไม่ยอมเสียให้กับกองทัพไทยอาจจะไม่ได้มีแค่จุดสูงข่มเท่านั้นค่ะแต่ว่าภายในอาจจะกำลังซุกซ่อนอะไรอยู่หรือไม่ตรงนี้นะคะเราไม่อาจทราบได้ล่าสุดนะคะ 20 สิงหาคม 68 ที่ผ่านมาค่ะทางด้านของเพจ Army Military Force นะคะ แอบไปดูดคลิปคลิปหนึ่งมาจากกลุ่มนะคะที่แจ้งข่าวของกัมพูชาซึ่งก็เป็นคลิปทางเข้าออกแล้วก็เป็นคลิปที่ทำให้เห็นภายในอุโมงค์ค่ะต่อมาคลิปดังกล่าวนี้ก็ถูกลบออกไปค่ะโดยทางเพจ Army Military Force นะคะก็โพสต์ข้อความพร้อมทั้งคลิปค่ะระบุบอกว่าในกลุ่มแจ้งข่าวเขมรลงคลิปทหารเขมรกำลังสร้างเครือข่ายอุโมงค์แบบเดียวกับเครือข่ายอุโมงค์กูจีของพวกเวียดกงในสงครามเวียดนามปล.ล่าสุดคลิปถูกลบออกจากกลุ่มไปแล้วครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะคลิปดังกล่าวนี้จะอยู่จุดไหนแล้วก็เป็นคลิปจริงหรือไม่ที่แน่ๆกองทัพไทยน่าจะได้เห็นแล้วนะคะแต่ว่าก็น่าจะมีแผนเตรียมตัวรับมือกับอุโมงค์นี้อย่างแน่นอนด้วยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493